กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม กับช่วงหวาดระแวงพระเครื่อง ดูดีๆ มีแท้ปนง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 นทางช่องตั๋วเซียน Channel โดยผมแสบพิจิตรนะครับผม ก็มาปั่นป่วนกันทุกคืนนะครับผมหาพระมาหลอก FC กันได้ทุกวันนะครับผม <laughs> ช่วงหลังแม้ยอดดูคลิปจะตกแต่ว่ายอดขายไม่ตกเลยนะครับ ยอดขายเรียกว่าลงไปนี่ก็ขายกันเรียกว่าแทบหมดทุกวันนะฮะแล้วก็บินอะไรสลิปนี่ยาวยึดทุกวันเลยนะครับผม FC ก็เข้าใจนะฮะคนดูคนซื้อนะ คนดูอาจจะเบื่อนะฮะแต่คนซื้อไม่เบื่อนะฮะแถมยังมายุผมด้วยท่านแสบมันดีจังเลยนะ องค์ละ 2,000 องค์ละ 3,000 สององค์ละ1,000 2แถม1อะไรประมาณอย่างเงี้ยชอบนะ ซื้อมันเลยนะ เพราะว่าบางท่านเคยซื้อแพงไง <laughs> คือส่วนใหญ่ก็เป็นของเก่าค้าใหม่บ้างปะปานิดหน่อยนะครับ อย่างชุดเนี้ยผมบอกตรงเลยนะครับ ซื้อมาเกินราคาที่ผมจะเปิดในวันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่อย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยนะ เมื่อคืนนี้มีคนมาต่อองค์ละ1,000 3แถม1 2แถม1ได้ไหมท่านแสบอะไรเงี้ยไม่ได้นะผมเอาองค์ละ 2,000 2แถม1หรือไงเมื่อคืนผมไม่แน่ใจไม่ได้จำนะฮะเนี่ยแต่คือเมื่อคืนมาต่อกันหลายท่านนะผมไม่ได้ให้นะครับหลวงปู่ทวดเพราะว่า2องค์สุดท้ายแล้วนะครับหายากแล้วนะครับ เนี่ยไอเนื้อหาแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าจะเจอทั่วไปกันง่าย ๆนะครับ ผมดูคล้ายแต่ไม่เหมือนแล้วครับ ผมท้ายนั่นได้เลยนะครับ เนี่ยดูคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยอาจจะเจอแบบคล้ายๆนะครับ เนื้อหาความแห้งความเก่าไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ปีไหนกู่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่เขาก็คล้ายคล้ายจะเป็นพระกู่หรือเปล่านะฮะชุดนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นชุดของพระของป่าบุญลือเนี่ยชุดนี้นะครับนะฮะเนี่ยแล้วรู้สึกว่าจะไม่ได้แลกของด้วยฮะเนี่ยเอาองค์นี้นะพิมพ์คอเอียงด้วยนะครับ เนี่ยนะพิมพ์อย่างเงี้ยนะเนี่ยเก่าไหมอย่างนี้นะครับ เนี่ยฮะเอ๊ะกล่องอย่างวันนี้นะครับ อย่างชุดหลวงพ่อเงินเนี่ยนะผมตั้งใจบอกเลยว่าเอาไว้คละแบบพระหน้าใหม่มาแล้วเอามาขายแบบแพงๆเปิดองค์ละ 4,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุนอะทุนแพงทุกองค์นะทุนซื้อมาหลายๆองค์นี้ 2,000 อัพ 3,000 นะครับ วันนี้ ทุกองค์ในนี้นะ FC องค์ละ 2,000 ทุกองค์นะคละกันไปใหม่คละเก่านะอาจบางองค์อาจจะ เคยถูกเคยอาจผมอาจจะเอามาขายถูกกว่าครั้งที่แล้วก็เป็นได้ครั้งนี้ก็เป็นได้นะครับผมอันนี้สารภาพนะฮะ แต่วันนี้ผมให้องค์ละ 2,000 นะฮะหมดนี่นะครับ2แถม1เอ้ยไม่ใช่ องค์ละ 2,000 1แถม1กันไปเลย ถ้าซื้อองค์เดียวก็ 2,000 ซื้อ2องค์ก็ 2,000 โปรโมชั่นพิเศษนะครับ หลายท่านซื้อไปขายผมเข้าใจนะ วันนี้ผมขาดทุนแบบกระหน่ำ summer sale โดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะ โดยเฉพาะหลวงพ่อเงินนะครับและพวกอย่างพวกปิดตาไม่กสิทธิ์อะไรเงี้ยอย่างปิดตาอย่างเงี้ยนะครับจอบอะไรพวกเนี้ยนะครับบางองค์มีมาใหม่นะครับแต่ผมไม่บอกละอันไหนใหม่อันไหน เก่ามั่งนะ FC ก็ดูกันเอานะบางคนก็อาจจะเพิ่งเข้ามาดู ไม่กี่คลิปนะฮะวันนี้ องค์ละ 2,000 นะครับทุกองค์องค์ละ 2,000 1แถม1นะครับ FC องค์ละ 2,000 1แถม1นะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ใคร ติดตามให้กสิทธิ์เนี่ย แท้ๆดูง่ายๆอย่างเงี้ยมีสตอรี่ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผมซื้อมายังไงเกิน 2,000 แน่นอน ผมซื้อมาเกิน 2,000 นะครับ FC นะฮะไม่มีใครขายให้ถูกนะครับปิดตามให้กสิทธิ์อย่างนี้นะครับเนี่ย นี่ฮะดูการใช้ของเขาดิฮะล้าวลานนะครับเนี่ย ผมเปิด 3,000 4,000 ตลอดเลยนะครับเน็ตไว้ 2,500 นะครับเนี่ย นะครับวันนี้องค์ละ 2,000 1แถม1นะครับ1แถม1กันไปเลยนะครับ FC นี่ เนี่ย พิมพ์ที่ตาฐานบ่อทองคำนะครับเนี่ย ผมก็ไม่ได้แกะทั้งทีนะฮะแต่พระเขาแท้อยู่แล้วนะพระแท้ตาเปล่าจะมีโค้ดไม่มีโค้ดอย่าไปสนใจนะครับ FC อยู่ในกรอบนะฮะอยู่ในตลับแบบ ตลับพุกอ่ะเนี่ยผม หาครีมไม่ได้สักทีเลยนะครับว่าจะซื้อครีมก็นะ ผมปกติสภาพนี้ต้องมี 3,500 3,000 อย่างต่ำ 4,000 อะไรต้องมีนะครับ วันนี้ผมมาองค์ละ 2,000 แล้วก็แถม1องค์ด้วยนะครับถ้าเอาองค์เดียวก็ 2,000 2 องค์ก็ 2,000 นะครับนะฮะ1แถม1นะครับองค์ละ 2,000 1แถม1นะครับนี่ นะครับเนี่ย หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาช่างชาวบ้านนี่นะครับ แท้ดูง่ายๆนะครับผมบูชาได้สบายใจนะครับ FC นะครับ คือ ซื้อมาเกินแน่นอนนะครับซื้อมาเกินองค์ละ 2,000 นะครับอย่างเงี้ยนะ เนี่ย ถ้ามีส่งติดรางวัลไปประกาศเนี่ยต้องขายน้อยๆต้องมี 4,000 5,000 นะครับแบบเนี้ย นะเนี่ย กีตาช่างชาวบ้านนะครับผมตีช่างชาวบ้านนะ เก่าบอกอายุนะครับผมนะคนเล่นสายหล่อดูแป๊บเดียวกันแหละครับผมเนี่ย นี่นะครับ องค์ละ 2,000 1 แถม 1นะครับ FC 1 แถม 1นี่นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งความเป็นช่างชาวบ้านนะครับ ช่างชาวบ้านนี่ก็คือพิมพ์ไม่เข้าพิมพ์สากล3ชาย4ชาย5ชายนะครับแต่ดูเนื้อหานะครับหลวงพ่อเงินเล่นกันที่ความเก่านะครับเล่นกันที่ความเก่านะครับผมนี่ นะฮะ ดูนะครับเก่าไหมครับอย่างนี้นะฮะอย่างเงี้ยต้องมีอย่างต่ำๆต้องมี 3,000 4,000 นะครับขายแบบไม่มีใบเนี่ยแต่ถ้ามี7รางวัลงานประกวดก็ต้อง 5,000 6,000 กันว่ากันไปนะครับเนี่ย เม็ดลงเม็ดแร่เนี่ยครับจุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับนี่ฮะ นี่นะฮะผมให้พิเศษนะครับผม นี่ฮะ ก็เอามาดึงหน้าพระอันนี้ได้มาใหม่นะครับผมเอามาดึงหน้าพระนะครับนี่ฮะ นี่ใต้ฐานนะครับ นี่นะฮะ องค์ละ 2,000 1 แถม 1 องค์เดียวก็ 2,000 2 องค์ก็ 2,000 นะครับ นี่4 องค์ 4,000 3 องค์ 3 องค์ก็ 4,000 4 องค์ก็ 4,000 นะ FC นี่นะครับผม นี่ นะครับ แท้ดูง่ายสไตล์ผมเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้4ชายนะครับ4ชายเล็กนะครับผมนี่นะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ พระ คือผมรอเวลาเนี่ยขายได้ราคาทุกองค์เลยนะครับอย่างต่ำๆยังไม่ได้ก็ต้องมี 3,000 นะครับ FC เรารู้ๆกันอยู่คนที่เคยซื้อนะครับผมแล้ว คนที่ซื้อกันประจำเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยมารอผมเนี่ยผมก็ เรียกว่าอภินันทนาการให้โปรโมชั่นให้นะครับ ขาดทุนทุกองค์นะผมกล้าพูดได้เลยนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเงินเนี่ย นะ พระฟอร์มนี้ไม่มีถูกนะผมบอกได้เลยนะฮะผมขายราคานี้คือเราไปเดินสนามเนี่ยไปเจออย่างนี้นะ ไม่มีถูกหรอกครับนะฮะถึงแบบบางคนเนี่ยผมรู้เลยว่าซื้อเอาไปขายเอาไปออกต่อแล้วก็ได้กำไรนะติดใจแบบให้ยุให้ผมทุกคืนเลย <laughs> ติดใจนะรู้นะนะครับผม นะครับตามมาด้วยองค์นี้นะครับพิมพ์ขี้ตาเอ้ยไม่ใช่พิมพ์นิยมหนัก2 บาทนะครับนี่ฮะแท้ดูง่ายไหมครับนี่แท้ดูง่ายๆนะครับ FC นะครับผมหล่อโบราณเนื้อหาแบบนี้เนี่ยยังไม่อย่างนี้ไม่แท้ยังไงจะแท้ล่ะครับ FC นะฮะนี่ฮะเก๊เขามีเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับไอ้พิมพ์นะก็ทำเหมือนนะแต่เนื้อหาความเก่าเนี่ยทำกันไม่ได้นะครับเนี่ย FC โลหะ เขียวปัดอย่างนี้นะกระแสโลหะอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่นะฮะจุดใจตั้งเนี่ยพระใส่ตลับมาเนี่ยนะครับของใช้นะครับโอ้โหนะ ยิ่งส่องยิ่งเพลินยิ่งส่องยิ่งมันนะครับผมนะ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่ใช่วันนี้ ผมอัพขายองค์ละ 3,000 ลวดไม่ลดด้วยนะครับเนี่ยผลจากวันนี้นะครับวันนี้องค์ละ 2,000 แล้ว1แถม1นะครับ FC นะฮะ นะครับนี่ นะครับ นี่ พิมพ์นิยมหนัก2 บาทมาถึงอันนี้ อันนี้ตีลงช่างชาวบ้านเลยนะฮะเดือดร้อนชาวบ้านอีกแล้วนะครับเขาเป็นพิมพ์นิยมเก่าดูง่ายถึงยุคแท้ดูง่ายนะครับทำไมถึงแท้ดูง่ายเนี่ยเขาเป็นมีพิมพ์เอกลักษณ์นะครับมือฝั่งขวาหลวงพ่อน่ะซ้ายมือเราเนี่ยเขาเป็นมือก้ามปูนะครับ FC นะเป็นมือเหมือนกับมือเหมือนทำมือแบบ วางมือธรรมดาเหมือนแบบมีหัวแม่มือ FC นะครับผมแต่ถ้ามองข้ามไปตรงนั้นนะครับอันนี้ก็พิมพ์นิยมมือรองเราดีๆนี่เอง นะครับเนี่ยพิมพ์นิยมมือรองเราดีๆนี่เองนะครับผมแต่เราไปตีกันไม่ได้ฮะตีกันเดี๋ยวแพงนะฮะ ตีกันเดี๋ยว องค์นึง 4-5 ล้านนะครับนี่ฮะ แท้ดูง่ายๆนะครับแท้ดูง่ายๆจริงๆนะครับ นี่ฮะ ใช่จะหยิบพระ3 องค์ร้อยมาหลอก FC นะครับดูเนื้อหานะครับดูพระเนื้อหาดูที่เนื้อหานะครับ FC ครับนี่ฮะ นี่นะครับผม ไม่มีอีกแล้วนะครับราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับสำหรับนี่ฮะ ใครสายหลวงพ่อเงินนะครับ องค์ละ 2,000 1แถม1นะครับองค์ละ 2,000 1แถม1กันไปเลยวันนี้นะครับทุกองค์นะครับหลวงปู่ทวดดูแล้วเนาะนี่ครับปิดตาองค์นี้ก็เหมือนกันเนี่ยตอนนั้นติดรางวัลผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ยเหลือองค์สุดท้ายแล้วนะครับแล้วเนื้อหาแบบนี้นะครับก็ อันนี้องค์เล็กสุดเป็นพิมพ์ปั้นแต่องค์เล็กสุดนะผมเอาไว้ทีเด็ดองค์สุดท้ายเลยนะครับผมอยากจะขายสักองค์ละ 4,000 5,000 นะครับแต่เอามาดึงหน้าพระครับวันนี้นะครับ FC นะฮะเอามาดึงหน้าพระนะครับผม เอามาดึงหน้าพระให้ดูเป็นเรียกว่าหลากหลายน่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องขายกันราคาเดียวกันไปเลยนะครับ ขาดทุนอยู่แล้วนะครับขาดทุนแน่นอนนะครับพระอย่างนี้ไม่มีใครขายให้ราคานี้หรอกครับนะฮะ วันนี้เอากันสนุกเอามันนะฮะเอามันนะครับ FC นะฮะองค์ละ 2,000 1 แถม 1นะครับ1แถม 1กันไปเลยนะครับผมนี่นะครับเนี่ย อันนี้ผมอาจจะเอามา เคยเอามาขายถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่พระอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย มันอยู่ที่อารมณ์ด้วยไงบางทีนะครับ FC นะฮะเนื้อตะกั่วเก่าๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยวันนี้เอามารวมอยู่ในชุด1แถม1องค์ละ 2,000 ลวดนะครับผมนี่นะฮะปกติผมก็เปิด 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยนะกะจะขายสักองค์ละ 1,500 อะไรประมาณนี้นะครับ FC อย่างเงี้ยนะ นี่นะครับนี่1แถม1นะครับ1แถม1วันนี้นะครับ เก่าๆมันจัดจิ๊กๆกันไปเลยนะครับ FC ครับเนี่ย จอบใหญ่สภาพใช้นะ อันนี้ตีลงที่ไหนดีแล้วครับเนี่ยหล่อไม่เต็มแบบนี้นะครับผมนะ เนี่ย จะตีลงบางคลานหรือห้วยเขนนะฮะโอ้โหนี่เสียดายมากผมซื้อมาอย่ารู้เลยนะฮะ FC ผมยอมให้ FC นะผมซื้อมาแพง ตรงนี้ นะครับซื้อมาแพงจริงนะครับเนี่ย ผมยอมให้ FC วันนี้นะครับรักกันเลยใครไวใครได้นะครับผมไม่ต้องถามเลยถามน้ำจี๊ดเลยนะครับแล้วผมยังไม่เคยลงด้วยนะใครไวใครได้เลยนะครับ 2,000 1แถม 1วันนี้นะครับ เนื้อหาเก่าๆจี๊ดๆกันไปเลยนะครับ นี่ฮะ FC นะครับ นี่ฮะ1แถม 1องค์ละ 2,000 1แถม 1นะครับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะฮะ ปกติผมต้องเปิด 6,000 5,000 6,000แหละ จอบเนี้ยนะครับขายประมาณไม่ 4,000 5,000 อ่ะอย่างเงี้ยนะครับผม รอโบราณ หลวงพ่อทรัพย์ นี่ฮะเก่าไหมครับโหเนี้ย ซื้อจำได้ซื้ออาจารย์ออสอนุชมาเนี่ยองค์เนี้ยนะครับผมแพงนะฮะเกิน 2,000 อยู่แล้วนะครับผม นี่นะฮะคนก็มาถามเยอะผมก็เปิดอยู่ 4-5,000 เนี่ย ครับนี่ฮะ อุจมนะครับ เนี่ย เอ้ยอุนูนนะยังอุนูนนะอย่างเงี้ยนะดูปลายฐานดิครับนี่ฮะ พระหล่อโบราณนะครับ นี่ครับยุคประมาณปี249กว่าถึง05อะไรประมาณนี้แหละครับผมเนี่ย ครับ ฮะ ถึงแถวล่างนะครับ FC สมเด็จองค์นี้ทำไมถึงเลือกมาอยู่ในคอลเลกชัน องค์ละ 2,200 1แถม 1นะครับนี่ฮะเนื่องจาก มวลสารนะครับ FC โอ้โหนะอลังการมากนะ พิมพ์ทรงสวยงามมีความแห้งเก่านะตามความรู้สึกของผมนะ ชอบความมวลสารนะ FC นะครับเนี่ย นี่นะครับนี่ โอ้โหมวลสารเยอะมากนะครับ FC นะฮะ1แถม 1กันไปเลยนะครับ นี่ นะครับ ถัดมาเนี่ยครับเนี่ย หลวงปู่ศุขพระกุที่แท้ทรูนะครับวัดคลองขอมโอ้โหจำได้เลยนะซื้อมา 4,000 ช่วงฮอตๆนะครับ ช่วงฮอตๆเลยนะครับพระกุผิวกุเนี่ยเอามาเปิด 8,000 10,000 กะว่าต้องโดนกันนะมีมาต่อกัน 2,000 3,000 ไม่ได้ขายนะครับผมนะ FC เนี่ยเก็บไว้จนมาถึงตอนนี้นะครับ ปู่ศุขวัดคลองขอมดูผิวกุนะครับ FC นะเนี่ย ไม่สวยอยู่แล้วนะครับผมกุอย่างเงี้ยกุแบบขุดกันมาแบบกุน้ำเลยอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย ผุพังเก่ากุก่อนเลยนะครับเนี่ยฮะ เก่าผุก่อนเลยนะครับเนี่ย วันนี้เอามาขายองค์ละ 2,000 1 แถม 1 ด้วยนี่นะครับ นะ หลวงปู่ศุขอันนี้คัดองค์สวยๆไว้นะครับผม นี่องค์สวยๆคัดสวยๆคมๆไว้นะครับผมเคยขายองค์หนึ่ง 3,000 3,000 3,000 ไม่เคยต่ำนี้นะครับวันนี้มาให้องค์ละ 2,000 1 แถม 1นะครับอันนี้ กุวัดบรมธาตุนะ พิมพ์นี้ก็เหลือ2องค์สุดท้ายแล้วนะครับ FC นะฮะเหลือ2องค์สุดท้ายแล้ว นี่นะฮะนี่นะครับผม ก็กักไว้มั่งนะครับผมวันไหนเผื่อพูดไปว่าเหลือสุดท้ายก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางทีไปค้นเจอนะฮะว่าเพราะพระเนี่ยบางทีผมวางไว้หลายที่นะครับวางไว้หลายที่ตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่งนะครับบางทีเจอก็เนี่ยเอามา นั่นกันบางทีคนทักมาหลังไมค์ผมก็บอกว่าหมดแล้วก็มีนะครับแต่มาค้นเจอจริงๆก็ ไม่ได้ย้อนไปให้นะครับ FC เพราะอะไรรู้ไหม เวลาที่บอกว่ามีแล้วส่งให้ดูเนี่ย มักจะไม่ค่อยเอากันนี่เรื่องจริงเลยนะ มักจะไม่ค่อยซื้อมักจะไม่ค่อยโดนกันนะฮะต้องให้มาแบบแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถึงจะสนุกนะครับ FC เนี่ยยังพิมพ์เนี่ยหายากเนี่ยนะครับผมเนี่ย นี่ นะครับ นี่ องค์ละ 2,000 1 แถม 1นะครับวันนี้นะฮะ FC ครับ นะครับ หลวงปู่ศุขกรุวัดบรมธาตุรีบๆกันเลยนะครับ FC นะครับรีบแบบทักรีบทักรีบ แคปเลยรีบบอกว่าปิดกันเลยนะ ปิดแล้วอย่าเปลี่ยนใจนะครับผมบอกก่อนนะครับ FC นะครับ นะฮะปิดแล้วอย่าเปลี่ยนใจนะครับเสียโอกาสผมเสียโอกาสท่านอื่นนะครับ FC นะครับแล้วราคานี้ผมขายจบเลยนะครับ FC นะฮะไม่มีการรับประกันไม่มีการันตีไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับขายกันแล้วขออนุญาตใช้เงินได้เลยนะครับผมขออนุญาต เอาเงินไปเปลี่ยนเป็นพระนะครับเอามาให้ FC กันใหม่นะครับ FC ครับนะฮะพระผมก็อาจจะไม่ได้ขายราคาแบบนี้ตลอดนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ FC เนื่องจากว่า ช่วงนี้ผม อยู่บ้านนะครับไม่ได้ออกไหนเลยนะครับผมก็เลยเอาของที่แบบ ได้มาใหม่นิดหน่อยรวมกับของเก่ามั่งที่แบบไม่ลงนานแล้วติดมือมั่งหลุดจองมั่งอะไรต่างๆนานามั่งเนี่ย เอามารวมค้าเข้ากันไปนะฮะส่วนใหญ่ที่ต่อกันไม่โดนนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นอะไรที่ต่อไม่โดนนะครับวันนี้เอามาให้ท่านเนี่ย ถูกกว่าที่เคยต่ออีกนะครับถูกกว่าที่เคยต่ออีกนะครับผมนี่นะฮะ องค์นี้เป็นเมฆสิทธิ์นะครับหลวงปู่ศุขนะครับเมฆสิทธิ์นะครับผมเนี่ยเอาองค์ละ 2,000 นะครับ1แถม1นะครับผม เนี่ยมีจานด้วยนะครับผม นี่ นะฮะ องค์ละ 2,000 1แถม1ย้ำเตือนกันบ่อยๆเลยนะฮะอาจจะรำคาญกันก็ต้องขออภัยนะครับเพราะบางคนเนี่ยเลื่อนดูเลื่อนเลื่อนไม่ได้ดูฟังที่ผมบอกเงื่อนไขไงบางคนเข้ามาถามราคาอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเจอคนอื่นแคปตัดหน้านะครับ FC นะฮะ สุดท้ายนะครับผม พิมพ์ซุ้มกอนะฮะอันนี้ ไม่รู้กูไหนเหมือนกันนะครับสภาพแบบนี้นะครับผมก็ดูเก่าๆดู สวยดีความรู้สึกของผมนะ อย่างเงี้ยคือต้องแท้แล้วล่ะนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่ไหนอะไรยังไง นะครับนี่ฮะ นี่นะครับ เอามาอยู่รวมอยู่ในคอลเลกชันนะฮะองค์ละ 2,000 1แถม1นะครับองค์ละ 2,000 1 องค์แถม 1 องค์นะครับผม4 องค์ 3 องค์ก็ 4,000 4 องค์ก็ 4,000 เป็นอย่างนั้นนะครับผม องค์เดียวก็ 2,000 2 องค์ก็ 2,000 พูดอย่างนี้พูดยิ่งงงนะเอาเป็นว่าองค์ละ 2,000 1แถม 1แล้วกันนะครับ FC นะฮะ โอ้นะฮะ ครับผมประมาณนี้ FC นะครับประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ต้องดิ้นรนหาพระมาให้ FC เช่นเคยนะครับผมทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยนะว่าจะน่าจากที่ไหนนะครับผมแต่โปรโมชั่นแบบนี้ แถมน้ำเถิมอะไรราคาอย่างเงี้ย คงจะน่าจะหมดจริงๆแล้วล่ะวันนี้นะครับ FC อาจจะเว้นไปนานๆอะไรประมาณนี้อาจจะกลับกันมาอีกนะครับสำหรับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ FC นะฮะ จะบอกตรงเลยนะครับ 90% ราคานี้ คือยังไงก็ขาดทุนอยู่แล้ว <laughs> นะครับ FC ยังไงก็ขาดทุนอยู่แล้วล่ะเพราะเอามา1แถม1ไงส่วนเขาเลยองค์ละพันอะไรยังไงมันก็ไม่ได้ทุนหรอกครับ FC นะครับ เนี่ยผมหาซื้อไม่ได้หรอกครับในราคาอย่างนั้นนะครับผมนะ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้นะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ หรือว่าแอดไลน์นะฮะกดไปที่ลิงก์ใต้ล่างเลยนะครับ ใต้ล่างที่ผมใต้คลิปอะนะครับ FC เห็นลิงก์ผมลงไว้นะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผม โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยทุกท่าน ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ